Select your hero.
ตกมันต่อไอจอนเอาเบอร์ซี่มา
ไม่เอา
เบอร์ซี่
ไม่เอา ไม่ชอบเล่นเมอร์ซี่ไม่เป็น
เมอร์ซี่
เล่นดูฟิตสนุกกว่าเยอะเลย
รีบดีว่าละ รีบดีว่าอะไรงั้นรีบไอ้นี่ดีกว่า sigma ดีกว่า sigma เอฟแล้วกับเอ็มเอ
ไอพี่พี่แล้วแล้วใครจะเป็นแท้งหลักอะพี่
เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกูไอ้เหี้ยบอกให้หยิบพิวมาไม่หยิบ มา
Why seek answers when we do not know the question?
ผมไม่ อยากเล่นฮิวผมเคยเล่นฮิวไหมเล่นฮิวไม่เคยจะเป็นนะ พี่
You know the plan.
รอบมาที่มึงเล่นเมอร์ซี่มึงเล่นสวยจะตายหาสัตว์
One alive.
เอาปกติฮิวไม่ใช่ตำแหน่งหลักผมอยู่แล้ว
กูจะสร้างแลนด์มาร์กไอสัตว์ กูจะสร้างแลนด์มาร์กให้พวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วไง หุบปาก sigma จุดเทาชิ้นนี้ก็ทำเพลงกันเลยเหี้ยรำคาญ หุบปาก sigma ไอ้เหี้ยรำคาญโว้ย
Actuating the barrier.
กูเซ็ตไปเรียไว้รอเลยไอ้สัตว์มา
In three, two, one.
Five, four,
ทำไมเพื่อนเรามันมันช้าจังอะ
one. Attackers incoming.
เชี่ยกูรีบปาไปเหรอวะ
No mercy. Barrier is nearly barrier has fallen. An enemy appears.
โหออกไม่ได้เลยว่ะ
ริปเปอร์มาล้วงกูอยู่
We need to think.
ช่างแอร์ไปนะ
The barrier appeared.
เออที่ตาย ต่อยดีว่าตกละตกมันไปละ อืมตกมันไปเลยกันในสัตว์
Stops for no one. Seismic shock. I'll find them.
มันไปไหนหมดแล้ววะ
มันกลับฐานไปหมดเลยผมไปไล่ล้วงมา
The barrier cannot withstand much more. My barrier is gone.
ไอ้กุ้ยเนเฮียอะไรดีว่าไอ้สัตว์
Barrier initialized.
เมอร์ซี่อ่ะสัตว์ ไม่โดนเหรอวะ ตีว่าตกมันแล้วเหรอ ต่อยแม่งเลยสัตว์วิ่งมาต่อย
โอ้โคตรแรงอ่ะพี่
เฮ้ยกูวิ่งมาต่อยดีว่าเลยเมื่อกี้ตกมันออกมาแล้วเหรอไอ้สัตว์เจอกู
ดูพิษโคตรแรงอ่ะ
You cannot escape me.
เอ้าเห็นคนว้าเป็นคนทำสเต็ปคิดว่าจะเอาเต็ปละเท่เหรอ คิดว่าจะเอาเต็ปมาละเท่เหรอฮะดีว่าด้วยตกมันไปก่อนกันไม่ต้องบิน ต่อยแม่งต่อยแม่ง ป่าละ
มันไม่ตีมาพี่
กำลังออกไอ้ปัดกูเป็นนูฟิกกูออกไม่ได้ไอ้กูเป็น sigma ออกไม่ได้เหี้ยกูเบา วิ่งอย่างช้าเลยสักกูจะออกไงอะ
A cure for all that ails.
หน่อยล่ามันอยู่กูไม่อยู่เดี๋ยวกูหยิบไอ้นี่มาดีว่ากู กูไม่รอดอยู่ดีอะ
The dragon consume you!
เยสเดดารากันโจอยู่
Surrender to my will.
ดีว่าตกมันดีว่าตกมัน ไปไหนกูต่อยกูต่อยด้วยสัตว์ในครัวเลยดีว่าเฮีย
โคตรแรงอ่ะ
มึงไปไหนปัดกูต่อยเลยตกมันแล้วเป็นไงอะปัดตกมันก็แตกดิ เห็นดีว่ากูต่อยอย่างเดียวไอ้ปัด ไม่พาวเวอร์เฮียอะไรนะ
Big Stangerla.
เบอร์ซี่หลุดสวย
Actuating the barrier.
ดูอะไรที่โปรเจกต์ตายอ่ะปัด ดูอะไรที่โปรเจกต์ตายเหรอฮะเรียบร้อยไม่ต้องเล่น ไม่ต้องออกไอ้พวกก็ขาบอตุ้มเรียบร้อยขาบอไปแล้วหนึ่งตัวเมอร์ซี่บอกเลยไม่ได้เล่น อ้าวยี่นี่ขาบอไปหนึ่งตัว
Emerges from the chaos.
Must recharge. Hold on.
โคตรกดอ่ะพี่ดูดิ
อืมคาบอไปแล้วสองตัวเยี่ยมาแก้ไม่ได้เล่น
จะหมดปะ
ดีว่าจะตกมาแล้วนะ
Barrier initialized.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เลยกูอ่าได้ไปกู ผมมันเจอมันขึ้นข้างบนไอ้เหี้ยแล้วโดดลงมา
อืมยื้อเต็มที่แล้วผมยื้อเต็มที่แล้วครับ
อาจารย์ครับผมยืดจานเต็มที่แล้วครับอาจารย์
ดูปิดแม่งเล่นโคตรมันอะ แม่งโดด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 เข้าไปอะโคตรแรง
Withdrawing the barrier.
กูเปิดไว้รอเลยฝันดีเลือดอ่ะกูรู้ได้ไงดีว่าระเบิดโดนกูแน่นอน อะไรพาไอ้เหี้ยพาแล้วไปกลัวอะไรฝัด
Awaits us beyond this plane.
เมอร์ซี่กูเห็นเมอร์ซี่
My aid.
เมอร์ซี่บินแล้วเมอร์ซี่บินแล้ว
The barrier appears. A threat emerges.
หืม
An enemy appears.
I offer something more.
Into the iris.
อะไรวะพานตีเหรอ
อืมฟ้าติฟ้าติ
Enemy vector calculated. Try to remain aware of your surroundings.
แตกหนึ่ง confirm ได้หนึ่ง พระแล้วไปคุยอะไรฟาดกูไล่สุดด้วย เฮีย
So there is method in this madness.
โคตรแรงอะ
Over here.
sigma กูแรงมากเอาดีว่าตกปลามาเหรอลูกตกปลามาเหรอลูกตกปลามาเหรอลูกต่อย ต่อยกูต่อยเฮียกูต่อย
Actuating the barrier.
อ่ะดีว่าตายแล้วกูต่อยอ่ะ ดีว่าโดนกูต่อยไปดิมึง
ที่พี่ตกไม่ตกมันโคตรแรงอะ
ตกมันแล้วโดนกูต่อยไปดิเฮีย อะไร อ้าวไอ้เหี้ยเกจิมารับคอร์สให้เพื่อน
Enemy vector calculated.
มึงชามาแต่มาทำไมเพื่อน ดีบ้านเขามอนเดอร์
You are a disgrace.
ตีกับมึง ต่อยด้วยสัตว์แล้วเป็นควยอะไร
Things are in order.
กูบอกเลยว่ากูเอามันจัดกอริลล่ากอริลล่ากอริลล่ามาแก้ เอา กอริลล่าแล้วไงกอริลล่าแล้วไงกูต่อย
กอริลล่าเหรอ
กอริลล่าแล้วกูต่อยดิไอ้สัตว์
มึงจะไปไหน
Enemy appears.
อะไรดีว่าตกปันไปก่อนละกันไอ้ปัดตัวกูเล่นไปก่อน ชิบหายละตั้งโล่ โอ้ย
พุ่งเข้าไปหาซีดีว่าเต็มๆเลย
เอ้า อะไรใหม่ล่าไอ้สัตว์
โคตรมันอะ
อ๋อลิโกจิที่อะไรล้มไปก่อนหรือจินโนเกโอคุเระ ต่อยดีว่า จังแรดเราจังแรดมาแก้จังแรดมาแก้แต่จังแรดไม่รอดกูแล้วล่ะ
The universe does not
ตกมันไปแล้วเหรอดีว่าตกมันแล้วเหรอลูก
So there is method in this
กูบอกเลยอย่างหนุกเกมนี้
Surrender to my will.
จบ
ตกมันแล้วเหรอลูกดีว่าเอาแก๊กมาแก้ด้วยนะประเด็น
นี่ดูปิดโคตรมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกมนี้อย่างมันเลยสัตว์ Come on มันเบอร์เกเย้จังหวะไหนไหนหน้าบ้านแน่ๆเลยสัตว์ ให้เราอะไม่เอาไม่ใช่ดีกว่า อ๋อเพื่อนเรา
เดี๋ยวเพื่อนคนนี้แม่ขึ้นไปล้วง Widowmaker ด้านบนกับผมอะ
เนี่ยเมื่อกี้มึงเมื่อกี้มึงเห็นปะกูต่อยไอ้ดีว่า ไอ้ดีว่าไม่ได้เล่นเลยสัตว์เกมเนี้ยดีว่าน่าสงสารมากอะ
โคตรน่าเกลียดอะ
Living all alone. No, I'm not alright, I'm just barely getting by. But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those